อยากให้ฝนตกก็พ้องกันเนาะค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวก็จังงามเนาะ แต่ก็บ่ตกจักเทื่อค่ะ คอยท่าคอยลุ้นฝนอยู่ อีกสองดอกงามๆเลยค่ะ บู๊ยดอกนี้ค่ะ งามคักค่ะพี่น้อง คักค่ะพี่น้อง โอ้ยค่ะ มันเป็นหมาก อืมได้การเลยค่ะพี่น้องเป็นหมากแล้ว ดอกนี้งามค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาเมื่อนี้ค่ะก็มาพบมาพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งเขาคือเก่านะคะ พี่น้อง จากเมื่อวานสาวแพรไปหาอีรองให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะมื้อนี้ก็เลยว่ามาหาดอกกระเจียวนะคะลูกชายก็มาหาไข่จักรจันทร์คือเก่าละค่ะมื้อนี้ก็มากับลูกชายนะคะเพิ่นหามาว่าหันเพิ่นก็ได้มาแน่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย แม่เป็นคนต่อยให้เพิ่นเป็นคนเก็บเนาะค่ะนี่ได้มาจากน้อยแล้วเนาะค่ะได้หลายไข่ของเพิ่นอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาจะได้ค่ะก็เขามาลุ้นมาตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะว่ามื้อนี้สาวแพรวกับลูกชายสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำใดก็เขาไปลุ้นไปตามกันข้างในเรื่อยๆคือเก่านะคะไปค่ะ พอแล้วจ้าสองดอกงามๆเลยจ้ะ เนี่ย อันตามเคยนะคะพี่น้องฝนบ่ตกใส่ค่ะ ทางอื่นคือสิตกแล้วเนาะค่ะแต่ว่าทางบ้านสาวแพรวบ่ทันได้ตกเลยค่ะพี่น้องมีแต่ครึ้มมาซื่อๆแต่ว่าบ่ตกเนาะค่ะ เที่ยวมาเฮ็ดให้แต่ดีใจเนาะเมื่อเช้าก็ไปส้มครึมๆอยู่แต่ว่า ก็ครึมซื่อๆเดี๋ยวนี้ก็แดดแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะสองดอก นี่อีกดอกนึง จึ๊กนี่งามเลยนะคะดอกนี่ ดอกนี้ก็งามๆเลยค่ะ แต่ว่าสิดึงเอาได้บ่ อยากให้ฝนตกก็พ้องกันเนาะค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวก็จะงามเนาะ แต่ก็บ่ตกอีกเทื่อค่ะ ค่อยถาค่อยลุ้นฝนอยู่ อืมเป็นไว้สองมือกำลังงามเนาะค่ะ ย่างกายดอกนี่ค่ะบอกงามเลยเนาะค่ะ งามค่ะงามเนี่ยนะพี่น้องเนาะ อืมอันนี้เพิ่นเอาไปแล้วค่ะ นี่ดอกนี้กำลังโผล่ค่ะ ดอกนี้กำลังโผล่เนาะ กำลังงามๆเลยค่ะ ฝนบ่ตกใส่หลายๆกระดอกน้อยดอกลีบคักเนาะค่ะ เอาได้บ่ดอกนะ อืมสองดอกนี่ก็งามเนาะค่ะดอกหนึ่งงามดอกหนึ่งบ่งามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็เก็บเอา ดอกนี้บ่งามเนาะค่ะแต่ใส่ได้อยู่ อันนี้สีขาวค่ะ สีขาวงามๆเลยเนาะค่ะ ดอกกระเจียวเละ จึ๊กๆดอกนี้งามๆค่ะพุ่นนะพี่น้อง จึกจึกจึกดอกกระเจียวกระทาฝนคนกระทาฝนเนาะค่ะ บ้านเพิ่นกระตกวาดบ้านเจ้าของก็บ่ให้ตก อืมดอกงามคักนะคะ มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เอาห้าถิ่มบ่ล่ะ ต้องหาเงินเคลียร์แล้วค่ะ คือแข็งแห้งแค่พี่น้อง มันจะเอาได้บ่ล่ะค่ะ ตูมมันสิเด้เนาะแซ่บ ได้อยู่ ดอกนี้บ่เอาดอกเนาะค่ะบ่งามให้ ดอกนี้ก็งามๆแต่ว่าโผล่ออกมาบ่ทันได้เบิดเนาะค่ะ บู๊ยดอกนี้ค่ะ งามคักค่ะพี่น้อง สีนะคะเข้มดีคัก อืมดอกนี้ก็งามค่ะ โอ้ขาดตำค่ะได้แต่ดอก เบิ่งดอกนี้ดู เอาได้เบิดบ่ เป็นตา ขาดอีกบ่ค่ะ บ่ขาดค่ะ ดอกนี้ดู อืมอยู่นี่สามดอกเลยนะคะพี่น้องพูดอีกสองดอก ดอกนี้ นี่อีกสองดอกงามๆเลยค่ะ โอ้มันมีดอกหน่อยนอหน่อยพร้อมค่ะนะ จงไว้เนาะค่ะ จงไว้มาเอาพี่น้อง ป้าดพี่น้องดอกนี้งามงามค่ะ งามคักเนาะค่ะ ป้าดดอกนี้งามคักค่ะพี่น้อง อืม น่ะ อุ้ยอุดมสมบูรณ์คักค่ะ นี่ดอกนึง อยู่ข้างๆกันเนาะค่ะใบไม้มันปลูกที่แรกสาวแพรวบ่เห็นเลยค่ะเนี่ย นี่สาวแพรวก็ขุดไว้แล้วเนาะค่ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาโดนนะคะพี่น้องนะ ถ้าเป็นแบบนี้สาวแพรวสิขุดไว้ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็มาดึงให้พี่ให้น้องเบิ่ง มือสาวแพรวเป็นคนที่แบบมักสั่นเนาะค่ะ อยากให้ฝนตกลงมาใส่เด้อนะคะพี่น้อง คือสิออกหลายกว่านี้อยู่ค่ะ สาวแพรวสิขุดแบบนี้เนาะ แล้วก็ดึงเอาค่ะ เอาไม้ขุดเอา นั่นขาด ดึงเอา ดึงตรงๆแห้งเออ ตาดอกงามนะ ดึงได้บ่ดอกนี้ถ้าบ่ขุดอะ ขุดก่อนนะพี่น้อง อืม สองดอกนี้งามงามค่ะ เกิดเงียบกันลองอองอยู่พี่น้อง บรรยากาศก็คือฟ้าครึ้มฝนคักเนาะค่ะบัดนี้นะแต่ก็บ่เห็นตกจักเที่ยพี่น้อง ถ้ามันตกก็คือสิบ่ได้มาขุดจั่งซี้ดอกเนาะค่ะ ถ้ามันตกก็สิได้ย่างดึงเอาดึงเอาดึงเอาโลดค่ะเบิ่งทรงแล้ว แต่อันนี้ มันก็บ่ตกจักเที่ยเนาะ ก็เลยต้องได้ขุดล่ะค่ะ แถวนี้มันเป็นดินทรายเนาะค่ะก็ดึงง่ายแหน่จักหน่อย อืมดอกนี้งามค่ะ ว้าพี่น้องเงานี่งามขนาดค่ะ อืม อืม โอ้ยอยู่ในป่าหกๆจังซี่ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ่หกปานใดก็ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะค่ะ แต่อวบๆเลย ขาด เอาเราเก็บดอกกระเจียวแหล่แล้วแล้วเราก็มาเก็บดอกกระเจียวขาวนะคะพี่น้องบัดนี้นะ ดอกกระเจียวแหล่เราก็ได้หลายอยู่เด้เนาะค่ะเนาะได้ครึ่งกระตาเลยล่ะ มีแต่ดอกงามๆตุ่มๆนะคะ ดอกกระเจียวก็เริ่มดอกก็งามแล้วเนาะค่ะดอกสีขาวเนี่ย อืม เฒ่าแล้วค่ะ เอาได้ดอกเดียวแล้วค่ะ ดอกนี้เอาไม่ได้ดอกเท่าละ
แต่ว่ามันเนี่ย
อืม ดึงดอกดอกนี้ดึงบ่ขึ้นค่ะ โอ้ปีนห้อง พี่น้อง โอ้ นะคะ มันเป็นหมาก อืมได้การเลยค่ะพี่น้องเป็นหมากแล้ว อืม
เฮ้ย
นะคะ อืมดอกนี้งามค่ะค่ะ บ่งามเลยค่ะดอกนี้ แม่งกินมันแล้วพี่น้อง ดอกจูมมันค่ะ จักสิเอาได้บ่บุค่ะ แต่ก็อยากได้เนาะพี่น้องเนาะ มันแซ่บได้ค่ะดอกจูมมันน่ะ ได้อยู่นะ อืมดอกนี้งามคักค่ะ หมดเลย โอ้ยแต่มีบางกล้อง อืมค่ะไม่ ปลานี่มันยังบ่ทันได้เฒ่าพอปานใดนะคะ ปลาที่เราเคยเอาคุเทื่อพี่น้องเฒ่าถิ่มเบิดนะคะ ปลานี่ก็ บ่หลายส่ำปลานั่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปลานั่นหั้นเฒ่า ปลานี่ก็ มีแหน่ แต่ว่าหั้น พออันนี้นะคะ นี่ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวกับลูกชายแล้วนะคะ เอามื้อนี้ก็ถือว่ามีความมันมาฝากพี่ฝากน้องหลายเติบอยู่นะคะเกือบเต็มกระตาหน่อยเลยนะคะพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นดอกกระเจียวแลเนาะค่ะดอกกระเจียวแลอยู่ข้างล่างเนี่ยมีแต่ดอกตุ่มๆงามๆเนาะค่ะดอกกระเจียวขาวเนี่ยก็เริ่มบานเริ่มเถาหลายแล้วนะคะมาได้ช่วงท้ายๆนี้ ดอกสีไข่แน่จักน้อยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลูกชายก็ได้ไข่จักจั่นอยู่เนาะค่ะแต่ว่าก็ได้บ่หลายคือเก่าละค่ะใส่มาให้แม่เปิดให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งดู เอ้า นี่เนาะค่ะ ได้บ่หลายเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเพราะว่าไข่จักจั่นมันก็อยากอึดแน่จักน้อยคือกันละค่ะ ช่วงฤดูนี้ก็ฤดูฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะเป็น ฤดูฝนอยู่แต่ว่ามันก็บ่ตก ใส่ให้มีความงามความชุ่มความชื้นแน่จักน้อยเนาะค่ะดอกกระเจียวก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวลงดินก็เริ่ม แห้งคักแห้งแน่แล้วเนาะค่ะใบไม้ก็ดังควักคักควักคักอยู่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยไข่จักจั่นเฮาก็มีไข่ตรงแน่บ่ตรงแน่เนาะค่ะถ้าแม่นฝนตกมาใส่คักกว่านี้มันก็สิตรงกว่านี้อยู่เนาะค่ะไข่จักจั่นก็ได้เอานี่แหล้วเนาะค่ะถือว่าหมานเติมหนึงแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรกับสิพ่อไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเลยด้วยค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาบรรยากาศมือนั่นมาสาวแพรมาเปิดผู้เดียวอยู่นี่เนาะค่ะสาวแพรมาผู้เดียวมาเปิดบรรยากาศมองแยงงามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งมื้อนี้ก็เอามาปิดคลิปสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะกับลูกชายเนาะไปค่ะพี่น้องกลับบ้านกลับซ่องเฮาเนาะค่ะประเทศเนี่ยก็เริ่มครึ้มเริ่มคือฝนสิตกนะคะบรรยากาศแบบนี้ก็โดนก็หลายมื้อแล้วนะคะแต่ว่าก็บ่ตกจ้าเทื่อเนาะพี่น้องเนาะสาวแพรก็ค่อยกระถาคือกันเนาะค่ะก็ ถาฝนทานี่เนาะไปพี่น้องกลับบ้านค่ะ